รถครอบครัวเข้าใหม่ครับ กับเจ้า ISUZU MU-X ปี 2023 เป็นรุ่น 1.9 Active เลขไมล์แท้เพียงแค่ 37,000 โล รถสวยมากเป็นรถบ้านมือเดียวครับ เกียร์ออโต้เครื่องดีเซลขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ล้านหนึ่งเกือบล้านสองเป็นมือ 2 วันนี้ผมขายเพียงแค่ 838,000 บาทครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light กระจังหน้าสีดำเงาดีไซน์สวย เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ 2 จุด ล้อแม็กขอบ 17 ยางดันลอปปี 2023 พร้อมดิสเบรก 4 ล้อ ไฟท้าย LED โคมเดิมจากโรงงาน ออปชั่นจัดเต็มพร้อมกล้องมองหลัง โครงสร้างเดิมไม่เคยทำสี ภายในกว้างพร้อมเบาะนั่ง 3 แถวตอน พวงมาลัย multifunction พร้อมแอร์แบ็ก1ใบ หน้าจอ touch screen ออปชั่นจัดเต็ม แอร์ manual ดีไซน์สวยใช้งานง่าย เกียร์ออโต้พร้อมเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เบาะผ้ากำมะหยี่ทรงสปอร์ต เบาะหลังกว้างนั่งได้เยอะ ภายในสวยสภาพเหมือนใหม่ ออปชั่นจัดเต็ม เครื่องยนต์ดีเซล 1,900 ซีซีน็อตยึดฝากระโปรงไม่เคยถอดซอกในเดิม คานหน้าเดิมแผ่นเพจอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมพร้อมแผ่นกันความร้อน ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 16,000 บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ และคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวเลยครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่าง เรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับ และคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้เครื่องเกียร์นานสูงสุด 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลครับ ถ้าใครชอบสนใจอยากได้ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ให้เงินสดทันที จ่ายเงินสดถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เราให้ราคาดีไม่กดราคา โชว์รูมเราอยู่ตรงข้าม central salaya ติดถนนบรมราชชนนี มาตรฐานทันสมัยใหญ่บนที่ที่กว่า 5 ไร่ มีรถให้เลือกกว่า 200 คัน